สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หมอเบญไพ่ออราเคิล ช่องที่จะช่วยให้คุณได้ทำนายและทำความเข้าใจเกี่ยวกับดวงชะตาของตัวเองอย่างละเอียด พร้อมคำแนะนำที่มีประโยชน์และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างตรงไปตรงมา และในวันนี้เราจะมาดูดวงของคนที่เกิดในราศีพฤษภสำหรับสัปดาห์นี้กันค่ะ ซึ่งจะครอบคลุมทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก การเรียน และสุขภาพ เพื่อให้คุณสามารถเตรียมตัวรับมือกับทุกๆ สถานการณ์ได้อย่างมั่นใจสำหรับคนที่เกิดในราศีพฤษภ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงและอดทนสูง มีความภาคเพียรในการทำสิ่งต่างๆ อย่างละเอียดรอบคอบและไม่ค่อยรีบร้อน โดยมักจะเลือกทางที่มั่นคงและปลอดภัยที่สุด แม้ว่าคุณจะชอบความสงบและความมั่นคง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ชอบความสนุกหรือความตื่นเต้น คุณเป็นคนที่มีความภักดีและใส่ใจในคนที่รักและเป็นห่วงคนรอบข้างอย่างมาก แต่ก็มีความดื้อรั้นในบางครั้ง หากคุณตั้งใจอะไรแล้วจะทำมันจนถึงที่สุด นอกจากนี้ คุณยังเป็นคนที่รักความสวยงามและมีรสนิยมดี ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงที่เร็วเกินไป เพราะคุณต้องการความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิต ในสัปดาห์นี้สำหรับคนที่ทำงานประจำ คุณอาจพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดในที่ทำงาน บางครั้งอาจเกิดความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันกับเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่หัวหน้างาน ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจหรือเครียดได้ หากคุณไม่สามารถจัดการกับสถานการณ์เหล่านี้ได้ดี คุณอาจรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม แต่ไม่ต้องกังวล เพราะทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายและดีขึ้นในท้ายที่สุด ข้อการทำงานของคุณในช่วงนี้จะเน้นไปที่การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์และการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยเฉพาะเรื่องของการเจรจาและการสื่อสาร หากคุณมีการสื่อสารที่ชัดเจนและมีความเข้าใจในมุมมองของผู้อื่น คุณจะสามารถผ่านพ้นปัญหาที่เกิดขึ้นได้ สิ่งที่คุณต้องระวังคือการไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆหรือวิธีการที่คุณเคยทำ เพราะการปรับตัวในที่ทำงานให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆจะช่วยให้คุณเติบโตในหน้าที่การงานสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว สัปดาห์นี้จะมีความท้าทายเข้ามามากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการเจรจาและการทำงานร่วมกับพันธมิตรหรือลูกค้า อาจมีความเข้าใจผิดหรือความไม่ลงตัวในบางจุดทำให้ต้องใช้เวลาและความอดทนในการแก้ปัญหา สิ่งที่สำคัญที่สุดในสัปดาห์นี้คือการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ค้าและลูกค้า อย่าปล่อยให้ความเครียดหรืออารมณ์มาบดบังการตัดสินใจของคุณ อีกหนึ่งจุดที่ควรระวังคือการลงทุนใหม่ๆ หรือการขยายธุรกิจในช่วงนี้ ควรทำการศึกษาข้อมูลให้ละเอียดรอบคอบก่อนการตัดสินใจ และไม่ควรรีบร้อนในการดำเนินการใดๆ เพราะบางทีความเสี่ยงอาจจะสูงเกินไป หากคุณทำการพัฒนาธุรกิจอย่างรอบคอบและใส่ใจในทุกรายละเอียด โอกาสในการเติบโตของธุรกิจจะมาถึงในอนาคตอย่างแน่นอนสำหรับคนที่ยังหางานในช่วงนี้ คุณอาจจะรู้สึกท้อแท้และผิดหวังจากการหางานที่ไม่ตรงกับความคาดหวัง แต่สิ่งที่คุณต้องจำไว้อย่าหมดหวัง และพยายามต่อไป การเดินทางในเส้นทางนี้อาจจะไม่ง่าย แต่หากคุณยึดมั่นในเป้าหมายและคงความมุ่งมั่นไว้ โอกาสที่ดีจะมาถึงในเร็วๆนี้ การเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ และการปรับตัวให้เข้ากับตลาดงานที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จะช่วยให้คุณพบงานที่ตรงกับความสามารถของตัวเอง ในช่วงนี้อาจมีการติดต่อจากบริษัทที่คุณสนใจมานาน หรืออาจจะพบงานที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน ซึ่งจะทำให้คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สำหรับคนที่ยังศึกษาอยู่ในช่วงนี้ คุณจะพบกับความสำเร็จในด้านการเรียนหากคุณตั้งใจและทำงานหนัก แม้จะมีความเครียดจากการเรียนที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าคุณจัดการเวลาได้ดี ความสำเร็จจะมาถึงไม่ช้า คุณจะได้รับการยอมรับจากอาจารย์และเพื่อนร่วมชั้นเรียน การทำงานเป็นทีมและการช่วยเหลือเพื่อนจะช่วยให้คุณมีโอกาสเรียนรู้และเข้าใจในเนื้อหามากขึ้น การพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนอื่นจะทำให้คุณมองเห็นมุมมองที่ต่างออกไป ซึ่งจะช่วยให้การเรียนของคุณดีขึ้นและสามารถทำได้ดีกว่าที่คาดคิดในด้านการเงินในช่วงนี้ คุณอาจจะพบกับรายจ่ายที่ไม่คาดคิด เช่น ค่าใช้จ่ายสำหรับการซ่อมแซมหรือการซื้อของที่จำเป็น แต่ยังมีโอกาสในการรับรายได้จากแหล่งที่ไม่คาดคิด อาจจะเป็นจากการลงทุนเล็กๆ หรือการทำธุรกิจเสริมที่คุณทำอยู่ สิ่งที่ควรระวังคือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เพราะการเงินในช่วงนี้ค่อนข้างต้องควบคุมอย่างระมัดระวัง คุณวางแผนการเงินให้ดีและหลีกเลี่ยงการใช้เงินเกินตัว หากคุณสามารถควบคุมการเงินได้ดี คุณจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตทางการเงินนี้ไปได้ ในสัปดาห์นี้สำหรับคนโสด ความรักอาจจะมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด คุณอาจพบคนที่น่าสนใจจากกิจกรรมทางสังคมหรือการทำงาน แต่จะต้องใช้เวลาในการทำความรู้จักและเปิดใจให้มากขึ้น การทำความเข้าใจในตัวเองและในสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์จะช่วยให้คุณพบคนที่เหมาะสมในอนาคต การไม่เร่งรีบในการหาคู่รักและให้ความสำคัญกับการพัฒนาความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปจะทำให้ความรักที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ยั่งยืนและมั่นคง สำหรับคนที่มีคู่รัก ความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะต้องการการปรับตัวจากทั้งสองฝ่าย เพื่อให้สามารถรับมือกับความเครียดจากงานหรือปัญหาส่วนตัวที่อาจเข้ามารบกวน ควรหมั่นพูดคุยกันให้ดีและหลีกเลี่ยงการทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กน้อย การให้อภัยและเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ในช่วงนี้ การทำกิจกรรมร่วมกันหรือการใช้เวลาอยู่กับคู่รักจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้น และทั้งคู่จะสามารถผ่านพ้นทุกอุปสรรคได้ด้วยความเข้าใจและการสนับสนุนซึ่งกันและกันสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในช่วงนี้ การพูดคุยและทำความเข้าใจกันจะเป็นสิ่งสำคัญ หากคุณต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาไปสู่ความจริงจัง คุณจะต้องพูดคุยกันอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา อย่าปล่อยให้ความสงสัยและความไม่ชัดเจนค้างคาอยู่ในใจ เพราะอาจจะทำให้คุณและอีกฝ่ายรู้สึกเครียดและไม่สบายใจ ด้านสุขภาพในช่วงนี้ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักหรือเครียดจากการใช้ชีวิตประจำวัน ควรหาเวลาพักผ่อนและดูแลตัวเองให้ดี การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ร่างกายมีพลังและลดความเครียดลงได้ การดูแลสุขภาพจิตก็สำคัญไม่แพ้กัน ควรหาเวลาผ่อนคลายและทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ เช่น การทำสมาธิ การอ่านหนังสือ หรือการเดินเล่นกลางแจ้ง เพื่อให้คุณสามารถฟื้นฟูพลังทั้งร่างกายและจิตใจ สัปดาห์นี้คุณจะต้องเผชิญกับความท้าทายที่เข้ามาจากหลายๆด้าน ทั้งการงาน การเงิน และความรัก แต่ถ้าคุณสามารถรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างรอบคอบและมั่นใจ ทุกอย่างจะผ่านไปได้อย่างราบรื่น ความพยายามและความอดทนของคุณจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกๆอย่างดีขึ้นในอนาคต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดูดวงกับหมอเบญไพ่ออราเคิลในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามและเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคำทำนายและคำแนะนำดีๆจากเราในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ